สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับคุณช่อฟ้าเกตเรืองโรจน์และดิฉันโชปุนุตันทเศรษฐีนะคะ เรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้บ้านเราแล้วก็ผู้ที่กำลังจะเดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันค่ะ
ค่ะ โดยเฉพาะที่เวียดนามนะคะเพราะว่าพายุไต้ฝุ่นวีเซนเต้ก็ใกล้ๆจะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามแล้วแต่ว่าตอนนี้ใครที่มีแผนเดินทางไปยังเกาะฮ่องกงประสบปัญหาแน่นอน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่ฮ่องกงนั้นพายุไต้ฝุ่นวีเซนเต้ก็ได้เข้าพัดถล่มตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ทำให้มีฝนตกหนัก
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บกว่าร้อยคนแล้วด้วยค่ะ
กำลังแรงลมนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะถือว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรงระดับ สิบ และก็ถือว่าเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบ สิบสาม ปีด้วยค่ะแต่ว่าหลังจากที่พัดเข้าไปถล่มเกาะฮ่องกงเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาระดับความรุนแรงก็ลดลงมาอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
แปด แล้วนะคะโดยล่าสุดค่ะก็พัดออกไปทางตะวันตกและเคลื่อนตัวอยู่ในเขตชายฝั่งทางตอนใต้ของจีนทำให้ตอนนี้ประเทศจีนเองต้องเรียกเรือประมงกว่า สามหมื่น ลำในมณฑลกวางตุ้งให้กลับเข้าฝั่งเป็นการด่วนนะคะแล้วก็ต้องเตือนพี่น้องชาวประมงอีกกว่า หนึ่งหมื่น คนให้หาที่พักพิงชั่วคราวเตรียมรับมือกับพายุด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางการฮ่องกงก็บอกนะคะว่าเช้าวันนี้การทำธุรกิจทั่วเกาะฮ่องกงถือเป็นศูนย์กลางทางการเงินนั้นต้องหยุดชะงักไป โดยที่ตลาดหุ้นช่วงเช้านั้นปิดทำการ ส่วนโรงเรียนและก็สถานที่ราชการไม่สามารถเปิดทำการได้ และมีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บตอนนี้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ถูกพายุพัดหักโค่นไปกว่า หกร้อย ต้น เรือข้ามฟาก รถโดยสารประจำทาง แล้วก็รถไฟ ซึ่งถ้าหากว่าสังเกตดีๆเนี่ยฮ่องกงเขาจะเป็นรถสองชั้นใช่ไหมคะต้องหยุดให้บริการชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
เที่ยวบินต้องถูกยกเลิกกว่า สี่สิบสี่ เที่ยว แล้วก็ล่าช้าไปกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ เที่ยวค่ะ แล้วก็พื้นที่ ห้า เขตมีน้ำท่วมขัง โดยทางการฮ่องกงต้องประกาศเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการเดินทางออกนอกบ้านด้วยนะคะ
ก็โอลหม่านกันทั้งเกาะฮ่องกงเลยนะคะแต่ถ้าพูดถึงแนวโน้มของไต้ฝุ่นวีเซนเต้ก็ถือว่าจะค่อยๆอ่อนกำลังลงแล้วแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามยังส่งอิทธิพลถึงบ้านเรานะคะทางตอนบนของประเทศทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งลักษณะอากาศแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็คงต้องเตือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางทอทยกเลิกเที่ยวบินไปฮ่องกงมาเก๊าอย่างกระทันหันด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันเที่ยวบินที่จะเข้าในประเทศก็ต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดด้วยค่ะ
ค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้ออกประกาศแล้วค่ะว่าวีเซนเต้นั้นกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยความเร็วอยู่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะคาดว่าจะขึ้นฝั่งตอนเหนือของเกาะไหหลำวันนี้แล้วก็จะอ่อนกำลังลงอีกครั้งค่ะก่อนที่จะเคลื่อนขึ้นไปยังประเทศเวียดนามตอนบนวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ ระยะนี้นะคะประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็จะตกหนักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจุดไหนต้องระวังกันเป็นพิเศษก็คือที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครแล้วก็นครพนมนะคะ
ค่ะ จากอีสานมาดูเหนือบ้างนะคะ ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย น่านพะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนในพื้นที่ของภาคตะวันออกที่จันทบุรีตราด ส่วนใต้นั้นก็ที่ระนองแล้วก็พังงาก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับภาคใต้นั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงขึ้นทำให้ทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ดังนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งด้วยค่ะ
ค่ะและศูนย์กลางของไต้ฝุ่นวีเซนเต้นั้นอยู่ใกล้กับเกาะฮ่องกงนะคะก็กระทบมาโดยตรงละค่ะสำหรับเที่ยวบินไปกลับกรุงเทพฮ่องกงมาเก๊าทางท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือว่าทอทตอนนี้แจ้งเข้ามาแล้วนะคะว่าสายการบินคาเทแปซิฟิกและฮ่องกงแอร์ไลน์ค่ะประกาศยกเลิกเที่ยวบินขาออกที่จะเดินทางไปยังฮ่องกงมาเก๊าเป็นการกระทันหันเลยนะคะส่วนขาเข้าที่จะเดินทางมายังประเทศไทยก็แจ้งว่าต้องเลื่อนเที่ยวบินอย่างไม่มีกำหนดเป็นการแจ้งตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกค่ะโดยประชาชนสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนทอทหนึ่งเจ็ดสองสองนะคะ
ค่ะ